การประกาศธรรมในศาสนานี้เป็นเช่นนี้ ไม่มีพระสาวกรูปไหนจะสงสัยอะไร ในการประกาศธรรมนั้นเลย พวกข้าพระองค์ขอนอบน้อมพระชินพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นจอมคน ทรงข้ามโอคะได้ ทรงตัดความสงสัยได้แล้ว บรรดาคนธรรพ์สามตนนั้น สองตนรู้ธรรมอันใดของพระองค์แล้ว ถึงความเป็นผู้วิเศษ ไปเกิดในหมู่พรหมชั้นพรหมปุโรหิตา บรรลุคุณวิเศษแล้ว ท่านผู้นิรทุกข์ขอประทานนวโรกาส ถึงพวกข้าพระองค์ก็มาเพื่อบรรลุธรรมนั้น หากพระผู้มีพระภาคทรงประทานวโรกาส ก็จะขอทูลถามปัญหา สามร้อยห้าสิบห้า ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงพระดำริว่า ท้าวสักกะทรงเป็นผู้บริสุทธิ์มาช้านาน จะตรัสถามปัญหากับเรา ก็จะตรัสถามทุกอย่างที่ประกอบด้วยประโยชน์ จะไม่ตรัสถามปัญหาที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และท้าวเธอ จะทรงเข้าใจที่เราตอบได้ฉับพลันเทียว สามร้อยห้าสิบหก จากนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท้าวสักกะจอมเทพเป็นพระคาถาว่า วสวะ พระองค์ทรงปรารถนาสิ่งใดไว้ในพระทัย ก็โปรดถามปัญหานั้นกับอาตมาภาพเถิด อาตมาภาพจะแก้ปัญหานั้นให้ถึงที่สุดแด่พระองค์ ภานวารที่หนึ่ง จบ สามร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงประทานพระวโรกาสแล้ว ท้าวสักกะจอมเทพได้ทูลถามปัญหาข้อที่หนึ่งนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ พวกเทพมนุษย์อสูรนาคคนธรรพ์ และสัตว์เหล่าอื่นอีกจำนวนมากต่างก็มีความปรารถนาอย่างนี้ว่า ขอพวกเราจงเป็นผู้ไม่มีเวร จงเป็นผู้ไม่ถูกลงโทษ จงเป็นผู้ไม่มีศัตรู จงเป็นผู้ไม่ถูกเบียดเบียน จงเป็นผู้ไม่จองเวรกันอยู่เถิด แต่เพราะมีอะไรเป็นเครื่องผูกมัดเล่า พวกเขาจึงยังคงมีเวร ถูกลงโทษ มีศัตรู ถูกเบียดเบียน ยังจองเวรกันอยู่ ท้าวเธอได้ทูลถามปัญหาอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า จอมเทพ พวกเทพมนุษย์อสูรนาคคนธรรพ์และสัตว์เหล่าอื่นอีกจำนวนมาก ต่างมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า ขอพวกเราจงเป็นผู้ไม่มีเวร จงเป็นผู้ไม่ถูกลงโทษ จงเป็นผู้ไม่มีศัตรู จงเป็นผู้ไม่ถูกเบียดเบียน จงเป็นผู้ไม่จองเวรกันอยู่เถิด แต่เพราะ มีอิสสา และมัจฉริยะ เป็นเครื่องผูกมัด พวกเขาจึงยังคงมีเวร ถูกลงโทษ มีศัตรู ถูกเบียดเบียน จองเวรกันอยู่ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสตอบปัญหาที่ท้าวสักกะจอมเทพทูลถามอย่างนี้แล้ว ท้าวสักกะจอมเทพมีพระทัยยินดีชื่นชม อนุโมทนา พระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เรื่องนี้เป็นอย่างนั้น ข้าแต่พระสุคต เรื่องนี้เป็นอย่างนั้น ข้าพระองค์ไม่มีความสงสัยในเรื่องนี้ หมดความแคลงใจแล้วเพราะได้ฟังการตรัสตอบปัญหาของพระผู้มีพระภาค สามร้อยห้าสิบแปด ท้าวสักกะจอมเทพทรงชื่นชมอนุโมทนาพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล้ว ได้ทูลถามปัญหาให้ยิ่งขึ้นไปว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ อิสสาและมัจฉริยะมีอะไรเป็นต้นเหตุ มีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด มีอะไรจึงมีอิสสาและมัจฉริยะ เมื่อไม่มีอะไร จึงไม่มีอิสสาและมัจฉริยะ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า จอมเทพ อิสสาและมัจฉริยะ มีอารมณ์อันเป็นที่รัก และไม่เป็นที่รักเป็นต้นเหตุ มีอารมณ์อันเป็นที่รัก และไม่มีที่รักเป็นเหตุเกิด มีอารมณ์อันเป็นที่รัก และไม่เป็นที่รักเป็นกำเนิด มีอารมณ์อันเป็นที่รัก และไม่เป็นที่รักเป็นแดนเกิด มีอารมณ์อันเป็นที่รัก และไม่เป็นที่รัก จึงมีอิสสาและมัจฉริยะ เมื่อไม่มีอารมณ์อันเป็นที่รัก และไม่เป็นที่รัก จึงไม่มีอิสสาและมัจฉริยะ ท้าวเธอทูลถามว่าอารมณ์อันเป็นที่รักและไม่เป็นที่รักมีอะไรเป็นต้นเหตุ มีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นกำเนิดมีอะไรเป็นแดนเกิด มีอะไรจึงมีอารมณ์อันเป็นที่รัก และไม่เป็นที่รัก เมื่อไม่มีอะไร จึงไม่มีอารมณ์อันเป็นที่รัก และ ไม่เป็นที่รัก พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อารมณ์อันเป็นที่รัก และไม่เป็นที่รักมีฉันทะเป็นต้นเหตุ มีฉันทะเป็นเหตุเกิด มีฉันทะเป็นกำเนิด มีฉันทะเป็นแดนเกิด เมื่อมีฉันทะจึงมีอารมณ์อันเป็นที่รัก และไม่เป็นที่รัก เมื่อไม่มีฉันทะ จึงไม่มีอารมณ์อันเป็นที่รัก และไม่เป็นที่รัก ท้าวเธอทูลถามว่าฉันทะมีอะไรเป็นต้นเหตุ มีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เมื่อมีอะไร จึงมีฉันทะ เมื่อไม่มีอะไรจึงไม่มีฉันทะ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ฉันทะมีวิตกเป็นต้นเหตุ มีวิตกเป็นเหตุเกิด มีวิตกเป็นกำเนิด มีวิตกเป็นแดนเกิด เมื่อมีวิตกจึงมีฉันทะ เมื่อไม่มีวิตกจึงไม่มีฉันทะ ท้าวเธอทูลถามว่าวิตกมีอะไรเป็นต้นเหตุ มีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เมื่อไม่มีอะไร จึงมีวิตก เมื่อไม่มีอะไรจึงไม่มีวิตก พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า วิตกมีแง่ต่างแห่งปปัญจสัญญา เป็นต้นเหตุมีแง่ต่างแห่งปปัญจสัญญาเป็นเหตุเกิด มีแง่ต่างแห่งปปัญจสัญญาเป็นกำเนิด มีแง่ต่างแห่งปปัญจสัญญาเป็นแดนเกิด มีแง่ต่างแห่งปปัญจสัญญาจึงมีวิตก ท้าวเธอทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ภิกษุปฏิบัติอย่างไร จึงจะชื่อว่าปฏิบัติตามข้อปฏิบัติอันสมควร และดำเนินไปสู่ความดับ แง่ต่างแห่งปปัญจสัญญา เรื่องเวทนากรรมฐาน สามร้อยห้าสิบเก้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า จอมเทพ เรากล่าวโสมนัสไว้สองอย่างคือโสมนัสที่ควรเสพและโสมนัสที่ไม่ควรเสพ กล่าวโทมนัสไว้สองอย่าง คือโทมนัสที่ควรเสพและโทมนัสที่ไม่ควรเสพ และกล่าวอุเบกขาไว้สองอย่าง คืออุเบกขาที่ควรเสพและอุเบกขาที่ไม่ควรเสพ สามร้อยหกสิบ เรากล่าวไว้เช่นนี้แลว่า จอมเทพ เรากล่าวโสมนัสไว้สองอย่าง คือโสมนัสที่ควรเสพและโสมนัสที่ไม่ควรเสพ เพราะอาศัยเหตุอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น บรรดาโสมนัสสองอย่างนั้น โสมนัสใดบุคคลรู้ว่าเมื่อเราเสพโสมนัสนี้แล อกุศลธรรมทั้งหลายเจริญยิ่งขึ้น กุศลธรรมทั้งหลายเสื่อมลง โสมนัสเช่นนี้เป็นโสมนัสที่ไม่ควรเสพ บรรดาโสมนัสสองอย่างนั้น โสมนัสใดบุคคลรู้ว่า เมื่อเราเสพโสมนัสนี้แล อกุศลธรรมทั้งหลายเสื่อมลง กุศลธรรมทั้งหลายเจริญยิ่งขึ้น โสมนัสเช่นนี้เป็นโสมนัสที่ควรเสพ ในโสมนัสนั้นโสมนัสใดมีวิตกมีวิจาร และโสมนัสใดไม่มีวิตกไม่มีวิจาร บรรดาโสมนัสสองอย่างนั้น โสมนัสที่ไม่มีวิตกไม่มีวิจารประณีตกว่า ข้อที่เรากล่าวว่าจอมเทพ เรากล่าวโสมนัสไว้สองอย่าง คือโสมนัสที่ควรเสพ และโสมนัสที่ไม่ควรเสพ เรากล่าวเพราะอาศัยเหตุนี้ สามร้อยหกสิบเอ็ด เรากล่าวไว้เช่นนี้แลว่าจอมเทพ เรากล่าวโทมนัสไว้สองอย่าง คือโทมนัสที่ควรเสพและโทมนัสที่ไม่ควรเสพ เพราะอาศัยเหตุอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น บรรดาโทมนัสสองอย่างนั้น โทมนัสใดบุคคลรู้ว่า เมื่อเราเสพโทมนัสนี้แล อกุศลธรรมทั้งหลายเจริญยิ่งขึ้น กุศลธรรมทั้งหลายเสื่อมลง โทมนัสเช่นนี้เป็นโทมนัสที่ไม่ควรเสพ บรรดาโทมนัสสองอย่างนั้น โทมนัสใดบุคคลรู้ว่าเมื่อเราเสพโทมนัสนี้แล อกุศลธรรมทั้งหลายเสื่อมลง กุศลธรรมทั้งหลายเจริญขึ้น โทมนัสเช่นนี้เป็นโทมนัสที่ควรเสพ ในโทมนัสนั้น โทมนัสใดมีวิตกมีวิจาร และโทมนัสใดไม่มีวิตกไม่มีวิจาร บรรดาโทมนัสสองอย่างนั้น โทมนัสที่ไม่มีวิตกไม่มีวิจารประณีตกว่า ข้อที่เรากล่าวว่าจอมเทพ เรากล่าวโทมนัสไว้สองอย่าง คือโทมนัสที่ควรเสพ และโทมนัสที่ไม่ควรเสพ เรากล่าวเพราะอาศัยเหตุนี้ สามร้อยหกสิบสอง เรากล่าวไว้เช่นนี้แลว่า จอมเทพ เรากล่าวอุเบกขาไว้สองอย่าง คืออุเบกขาที่ควรเสพและอุเบกขาที่ไม่ควรเสพ เพราะอาศัยเหตุอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น บรรดาอุเบกขาสองอย่างนั้น อุเบกขาใดบุคคลรู้ว่า เมื่อเราเสพอุเบกขานี้แล อกุศลธรรมทั้งหลายเจริญยิ่งขึ้น กุศลธรรมทั้งหลายเสื่อมลง อุเบกขาเช่นนี้เป็นอุเบกขาที่ไม่ควรเสพ บรรดาอุเบกขาสองอย่างนั้นอุเบกขาใดบุคคลรู้ว่าเมื่อเราเสพอุเบกขานี้แล้ว อกุศลธรรมทั้งหลายเสื่อมลง กุศลธรรมทั้งหลายเจริญขึ้น อุเบกขาเช่นนี้เป็นอุเบกขาที่ควรเสพ ในอุเบกขานั้นอุเบกขาใดมีวิตกมีวิจาร และอุเบกขาใดไม่มีวิตกไม่มีวิจาร บรรดาอุเบกขาสองอย่างนั้น อุเบกขาที่ไม่มีวิตกไม่มีวิจารประณีตกว่า ข้อที่เรากล่าวไว้ว่าจอมเทพ เรากล่าวอุเบกขาไว้สองอย่าง คืออุเบกขาที่ควรเสพ และอุเบกขาที่ไม่ควรเสพ เรากล่าวเพราะอาศัยเหตุนี้ สามร้อยหกสิบสาม จอมเทพ ภิกษุปฏิบัติอย่างนี้แล จึงจะชื่อว่าปฏิบัติตามข้อปฏิบัติอันสมควร และดำเนินไปสู่ความดับแง่ต่าง แห่งประปัญจสัญญา เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสตอบปัญหาที่ท้าวสักกะจอมเทพทูลถามอย่างนี้แล้ว ท้าวสักกะจอมเทพมีพระทัยยินดี ชื่นชมอนุโมทนาพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เรื่องนี้เป็นอย่างนั้น ข้าแต่พระสุคต เรื่องนี้เป็นอย่างนั้น ข้าพระองค์ไม่มีความสงสัยในเรื่องนี้ หมดความแคลงใจแล้ว เพราะได้ฟังการตรัสตอบปัญหาของพระผู้มีพระภาค ปาติโมกขสังวร สำรวมในปาติโมกข์ สามร้อยหกสิบสี่ ท้าวสักกะจอมเทพทรงชื่นชมอนุโมทนาพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล้ว ได้ทูลถามปัญหาที่ยิ่งขึ้นไปว่า ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ภิกษุปฏิบัติอย่างไรจึงจะชื่อว่าปฏิบัติเพื่อสำรวมใน ปาติโมกข์ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า จอมเทพ เรากล่าวกายสมาจาร ไว้สองอย่าง คือกายสมาจารที่ควรเสพ และกายสมาจารที่ไม่ควรเสพ กล่าววจีสมาจารไว้สองอย่างคือ วจีสมาจารที่ควรเสพ และวจีสมาจารที่ไม่ควรเสพ และกล่าวปริเยสนาไว้สองอย่างคือ ปริเยสนาที่ควรเสพ และปริเยสนาที่ไม่ควรเสพ เรากล่าวไว้เช่นนี้แลว่า จอมเทพ เรากล่าวกายสมาจารไว้สองอย่างคือ กายสมาจารที่ควรเสพ และกายสมาจารที่ไม่ควรเสพ เพราะอาศัยเหตุอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น บรรดากายสมาจารสองอย่างนั้น กายสมาจารใดบุคคลรู้ว่า เมื่อเราเสพกายสมาจารนี้แล อกุศลธรรมทั้งหลายเจริญขึ้น กุศลธรรมทั้งหลายเสื่อมลง กายสมาจารเช่นนี้เป็นกายสมาจารที่ไม่ควรเสพ บรรดากายสมาจารสองอย่างนั้น กายสมาจารใดบุคคลรู้ว่า เมื่อเราเสพกายสมาจารนี้แล อกุศลธรรมทั้งหลายเสื่อมลง กุศลธรรมทั้งหลายเจริญยิ่งขึ้น กายสมาจารเช่นนี้เป็นกายสมาจารที่ควรเสพ ข้อที่เรากล่าวว่า จอมเทพ เรากล่าวกายสมาจารไว้สองอย่างคือ กายสมาจารที่ควรเสพ และกายสมาจารที่ไม่ควรเสพ เรากล่าวเพราะอาศัยเหตุนี้ เรากล่าวไว้เช่นนี้แลว่า จอมเทพ เรากล่าววจีสมาจารไว้สองอย่าง คือวจีสมาจารที่ควรเสพ และวจีสมาจารที่ไม่ควรเสพ เพราะอาศัยเหตุอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น บรรดาวจีสมาจารสองอย่างนั้น วจีสมาจารใดบุคคลรู้ว่า เมื่อเราเสพวจีสมาจารนี้แล อกุศลธรรมทั้งหลายเจริญยิ่งขึ้น กุศลธรรมทั้งหลายเสื่อมลง วจีสมาจารเช่นนี้เป็นวจีสมาจารที่ไม่ควรเสพ บรรดาวจีสมาจารสองอย่างนั้น วจีสมาจารใดบุคคลรู้ว่า เมื่อเราเสพวจีสมาจารนี้แล อกุศลธรรมทั้งหลายเสื่อมลง กุศลธรรมทั้งหลายเจริญยิ่งขึ้น วจีสมาจารเช่นนี้เป็นวจีสมาจารที่ควรเสพ ข้อที่เรากล่าวว่า จอมเทพเรากล่าววจีสมาจารไว้สองอย่าง คือวจีสมาจารที่ควรเสพ และวจีสมาจารที่ไม่ควรเสพ เรากล่าวเพราะอาศัยเหตุนี้ เรากล่าวไว้เช่นนี้แลว่า จอมเทพเรากล่าวปริเยสนาไว้สองอย่าง คือปริเยสนาที่ควรเสพ และปริเยสนาที่ไม่ควรเสพ เพราะอาศัยเหตุอะไร เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้น บรรดาปริเยสนาสองอย่างนั้น ปริเยสนาใดบุคคลรู้ว่า เมื่อเราเสพปริเยสนานี้แล อกุศลธรรมทั้งหลายเจริญยิ่งขึ้น กุศลธรรมทั้งหลายเสื่อมลง ปริเยสนานี้เป็นปริเยสนาที่ไม่ควรเสพ บรรดาปริเยสนาสองอย่างนั้น ปริเยสนาใดบุคคลรู้ว่า เมื่อเราเสพปริเยสนานี้แล อกุศลธรรมทั้งหลายเสื่อมลง กุศลธรรมทั้งหลายเจริญยิ่งขึ้น ปริเยสนาเช่นนี้เป็นปริเยสนาที่ควรเสพ ข้อที่เรากล่าวว่าจอมเทพ เรากล่าวปริเยสนาไว้สองอย่างคือ ปริเยสนาที่ควรเสพและปริเยสนาที่ไม่ควรเสพ เรากล่าวเพราะอาศัยเหตุนี้ จอมเทพ ภิกษุปฏิบัติอย่างนี้แล จึงจะชื่อว่าปฏิบัติเพื่อสำรวมในปาติโมกข์ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสตอบปัญหาที่ท้าวสักกะจอมเทพทูลถามอย่างนี้แล้ว ท้าวสักกะจอมเทพมีพระทัยยินดีชื่นชมอนุโมทนาพระภาสิทธิ์ ของพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เรื่องนี้เป็นอย่างนั้น ข้าแต่พระสุคต เรื่องนี้เป็นอย่างนั้น ข้าพระองค์ไม่มีความสงสัยในเรื่องนี้ หมดความแคลงใจแล้ว เพราะได้ฟังการตรัสตอบปัญหาของพระผู้มีพระภาค อินทริยสังวร สำรวมอินทรีย์